พากันมาหว่านข้าวพี่น้องมาเนี่ย อยู่นาหนองคูน สวัสดีพี่น้องทุกทุกคนค่ะ มื้อนี้ Yaisom SKM เกษตรแฟมิลี่
มันว่า
ก็พาลูกชายไทเฮือนนี่แหละเพิดครอบครัวเนาะ พากันมาหว่านข้าว ในทุ่งนาหนองคูนค่ะ อันนี้บ๊อบบี้ ตามจากสวนมานานำ เอารถไถใหญ่ไถรอบนึงแล้วนี่ แล้วก็ บ่มดินเนาะบ่มหญ้า ไว้ให้หญ้าตาย ก็บ่ตายปานใดละฝนตกมาเรื่อยๆนี่ ใบเหลืองใบเน่าก็รากเขายังเนาะ เอารถไถน้อยไถพรวนอีกรอบนึง แล้ว Yaisom ก็ว่านนี่ก็ ที่ห่างก็ตามความพอใจเนาะ ว่านไปเลยเดินหน้า แล้วแต่ถนัดเนาะพี่น้อง อันนี้ข้าวกข6ค่ะ เอารถไถน้อยไถรอบนึงแล้วก็ว่าน แล้วก็คาด กลบอีกรอบนึงพอเลยพี่น้อง อันนี้ไถว่านอีกพ่อลูกเปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันไถเปลี่ยนกันคาดพี่น้อง อันนี้ชมบรรยากาศรอบๆทุ่งนาพี่น้อง แต่ละคนก็เริ่มหว่าน ไถกันเบิดแล้วล่ะ เริ่มทยอยพากันหว่านกันไถไว้เนาะ เขียดพี่น้อง ไถนาไถไปไถมาเจอเขียดแม่ไข่บ่ไปบ่มาพี่น้อง ตัวแม่ไข่ ว่าสิเก็บไปปล่อยอยู่สวนอยู่พี่น้อง เอาไว้ให้เขาไข่แพร่พันธุ์เนาะ แพร่ขยายพันธุ์ไว้หลายๆบ่มีอันใส่ก็สิเก็บลบไว้แถวนี้ก่อนพี่น้อง ช่วงหว่านข้าวเสร็จก็สิกลับไปเลยเนาะ
มือ
วาบเบิ่ง
ออกมาจัง
มานี่
ว้าวพอดีเลยบ่
ท้องใหญ่ท้องแม่ไข่มันนักไข่เนาะเขียด มานี่ อุ้ยแต่ <laughs> เอ้ยลีอยู่นี่